การที่สังคมเริ่มเปิดกว้าง เริ่มแบบ ยอมรับพวกเรามากขึ้น มันก็ทำให้พวกเราเนี่ยไม่ต้องหลบซ่อน หรือว่าไม่ต้องปกปิด ตัวของตัวเองออกมาอะไรประมาณนี้ทำให้เราเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ทำอะไรเพื่อสังคมได้อย่างเต็มที่ ความรักที่มันบริสุทธิ์จริงๆอ่ะจะเป็นเพศไหนก็ได้ จริงๆแล้วมันไม่ได้เริ่มต้นจากแบบว่าเฮ้ยเรา ปิ๊งกันจีบกันไม่ใช่ก็คือเขาก็คือมาเต้นให้เราก็คือเขาเป็นแดนเซอร์ เขามาเต้นให้เราแล้วก็ณตอนนั้นโอเคเขาก็อาจจะปิ๊งเราแหละแต่เรารู้สึกเฉยๆยังไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็มันมีแบบผู้ชายเข้ามานู่นนี่นั่นแล้วเรารู้สึกว่าผู้ชายที่เข้ามายังไม่ใช่สำหรับเรา แล้วเราก็เลยแบบเอ๊ะ จะบอกอะไรพวกเขาอะไรยังไงเราไม่อยากจะแบบพูดคุยต่ออะไรประมาณนี้ค่ะเราก็เลยเอาเขาอะมาเป็นไม้กันหมา <laughs> เหมือนกับว่าเฮ้ยมาอยู่กับพี่หน่อยมากันให้แบบ คนเหล่านี้ออกไปอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งก็ตั้งแต่วันนั้นน่ะ เขาก็ไม่ออกไปจากชีวิตเราเลย <laughs> จนกระทั่งแบบดูแลกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งห่างกัน พอห่างกันแล้วเราก็ถึงจะมารู้สึกตัวเราว่าเอ๊ะ พอเขาไม่อยู่แล้วทำไมเรารู้สึก หงอยๆเหงาๆเหมือนขาดอะไรไปอะไรประมาณนี้ค่ะก็นั่นแหละเราถึงได้รู้ว่าเฮ้ยอันนี้เลยคือ เรารู้สึกแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะมันซึมลึกอะค่ะพี่มองว่าความรักอะเพศไหนก็ได้แต่ต้องรักกันจริงๆต้องดูแลกันจริงๆซึ่งเขาดูแลเราได้จริงๆเราก็เลยมองว่าเอ้ยแล้วเราจะต้องการอะไรไปมากกว่าความดูแลเอาใจใส่ความซื่อสัตย์ ถูกไหมคะเขามีให้เราครบเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้ามีสิ่งเหล่านี้ครบก็สามารถที่จะรักกันได้ มันไม่เกี่ยวอะค่ะ ว่าจะเป็นแบบนี้ไม่ยั่งยืนแล้วแบบปกติจะยั่งยืนมันไม่สามารถการันตีได้เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ว่า ตรงเนี้ยตกไป ไม่เป็นผล มันอยู่ที่คนสองคนถึงจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็เลิกกันได้ไม่ยั่งยืนได้ แต่งงานกันไม่ถึงปีเลิกกันก็เยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่ามันไม่ใช่ ไอ้ที่จะมา สูตรสำเร็จหรือว่าจะมาบ่งบอกได้ว่าแบบนี้ยั่งยืนหรือแบบนี้ไม่ยั่งยืนถ้าตราบใดที่คุณ ไม่จริงใจต่อกันน่ะไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน ถึงคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคุณก็ไม่ยั่งยืน เขาอะเหมือนขอเรามาตั้งแต่ช่วง ต้นปีแล้วแหละแต่ขอณที่นี้คือขอแบบในกลุ่มเพื่อนฝูงแล้วก็เหมือนแซวเล่นกันน่ะแล้วเราไม่ได้คิดจริงจังเราไม่รู้ว่าเขาอะจริงจัง <laughs> แล้วก็เหมือนกับนัดกันว่าเดี๋ยวเราจะไปจัดแบบที่ ชายทะเลเล็กๆในกลุ่มเพื่อนฝูงเรา10คน15คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอโควิดเข้ามามันก็เลย ล้มเลิกใช่ไหมคะมันก็เลยล้มเลิกเราก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งรายการพี่วูดดี้มาถามเขาละมั้ง แล้วเขาก็ขอเรากลางรายการเราก็แบบเซอร์ไพรส์มากเหมือนกันซึ่งเขาก็จัดทริปให้เราไปสมุยเนาะแต่ว่าไปกัน2คนแต่ว่า plan ที่จะแต่งงานกันเนี่ยยังไม่มี เพราะว่า หนึ่งแหละโควิดมันก็ยังไม่สางซาเนาะจะจัดมันก็คงแบบลำบากสองเงิน ที่จะต้องจัด เราก็มองว่า ถ้ามันต้องใช้เงินเพื่อที่จะไปละลายเพื่อที่จะแบบ แจ้งให้ทุกคนทราบว่าเราอะไรเงี้ยมันก็แบบมันก็ไม่จำเป็นสำหรับเราอีกแหละ เพราะฉะนั้นเราก็ ตรงเนี้ยยังไม่มี plan นอกจากว่าเดี๋ยวอนาคตโควิดสางซาแล้วก็เฮ้ยเราเริ่มมีงานเข้ามาแล้ว เรามีงบพอที่จะทำก็คือว่าโอเค หนึ่งในชีวิตหนึ่งเราก็อยากจะทำอะไรที่มันแบบว่าชีวิตลูกผู้หญิงอะเนาะเราก็อยากมีอะ moment นั้นนะเพราะว่าเราก็มองว่าวันนั้นที่เขาคุกเข่าเราอะเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะได้ สัมผัส ถึง moment นั้นเพราะว่าเรามองว่าเฮ้ยแต่งงานเว้ยขอแต่งงานไม่จำเป็น เฮ้ยแต่พอเราได้สัมผัสวินาทีนั้นจริงๆเฮ้ยมันมีความสุขอะ <laughs> คือแบบ เราเข้าใจเลยว่าผู้หญิงที่แบบเหมือนโดนขอแต่งงานนี่มันแบบหัวใจมันแบบมันเต้นแรงมากเลยประมาณนี้ค่ะพองมากเลยเราก็รู้สึกว่า เอ้ยถ้าได้จัดงานแต่งงานถ้าเราได้ขึ้นชื่อว่าเฮ้ยเป็นเจ้าสาวมันก็คงจะมีความสุขเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่ามันก็ไม่แปลกนะสำหรับความรักที่มันบริสุทธิ์จริงๆอ่ะจะเป็นเพศไหนก็ได้พี่ก็มองว่ามันเป็นอะไรที่บริสุทธิ์ดี ก็คิดอยู่ค่ะว่าจะจัดเล็กๆเหมือนเดิมแต่ว่าก็ต้องให้ดูสถานการณ์ก่อนค่ะยังไม่มีการ plan ค่ะ สมัยเนี้ยคนเราก็ยึดกระดาษแผ่นหนึ่งเพื่อที่จะแบบ มีสิทธิ์มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันคือ ยึดที่กระดาษ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ก็มองว่าถ้าในแง่ความรักของเราเราไม่มีปัญหาเลยจดก็ได้ไม่จดก็ได้มีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่ถ้าในแง่กฎหมายในเรื่องที่แบบว่าสินทรัพย์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำงานร่วมกันมาขนาดนี้แล้วเกิดใครเป็นอะไรขึ้นมา เราจะไม่มีสิทธิ์ ซึ่งกันและกันเลย ในสิ่งที่เราร่วมทำกันมาแต่เราก็ไม่อยากจะใช้คำว่าเราจะมานั่งเรียกร้องไม่ใช่ ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ไม่ได้มองว่าตรงนี้ มันจะสลักสำคัญอะไรมากมายแต่ถ้ามีได้ก็ดีเพื่อที่จะได้เป็นหลักประกันให้กับพวกเราซึ่งกันและกันถ้าเราเป็นอะไรไปเขาก็ได้ถ้าเขาเป็นอะไรไปเราก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้มันก็อย่างที่พี่บอกอันนี้มันเป็นส่วนน้อยเลยนะเพราะว่าส่วนมากที่เขาเข้ามาเม้นเนี่ยเขาก็จะยินดีด้วยน่ารักชอบคู่นี้ นานๆจะมีแบบว่าติ้งมาแบบว่า เสียดายของ เสียดายแม่พันธุ์ ไม่น่าเป็นไปเลยเลิกติดตามแต่มันก็คือว่า เปอร์เซ็นต์มันน้อยไงคะส่วนน้อยแต่เราก็เลยมองว่าก็เราเป็นคน สาธารณะเนาะเขาจะคิดยังไงเราก็ต้องปล่อยเขาเราก็ไม่ตอบโต้แต่เราก็แค่ว่า เฮ้ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ได้ไปฆ่าคนตายเราไม่ได้ไปค้ายาเสพติดเพราะฉะนั้นไม่ต้องรู้สึกผิดหรือไม่ต้องรู้สึกอะไรเพราะว่าคนเหล่านี้ที่เขาพูดขึ้นมาเนี่ย คิดดู คนที่เขาพูดว่าเสียดายของแล้วคุณ แล้วถ้าไม่เสียดายของคุณจะเอาของไปทำอะไร ถูกไหมคุณแล้ว มันก็ของของฉันน่ะอะไรประมาณนี้เราก็เลยมองว่าไม่เป็นไร เขาจะคิดก็เรื่องของเขาเราก็ไม่ตอบโต้ เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้เสียหายเลยด้วยซ้ำไป ค่ะเราก็เลยมองว่า อย่าไปใส่ใจหรือว่าอย่าไปให้ค่าเพราะบางทีเนี่ยบางคน อยากจะคุยกับเรา อยากจะให้เราเข้าไปตอบโต้ก็เลยใช้คำแรงๆก็มี เราก็เลยแบบว่าไม่สนใจค่ะก็คือปล่อยผ่านไป พี่ก็ว่ายอมรับมากขึ้นกว่าสมัยก่อนนะ สมัยก่อนนี้หนักหนักมากสมัยก่อนนี่ขนาดคู่ชายหญิงขนาดดาราเขายังไม่กล้าเปิดเลย ใช่ไหมคะขนาดเป็นผู้ชายผู้หญิงปกติอะ อย่าคิดเลยว่าชายชายหรือหญิงหญิงอะจะมาเปิดตัวแบบนี้ได้แต่สมัยนี้แบบว่าเปิดตัวได้แล้วก็กลุ่มแฟนเพลงที่เขารักเราจริงๆรักในตัวเรารักในผลงานของเรา เขาก็รู้สึกว่าอุ๊ยดีจังเลยมีคนมาดูแลศิลปินที่เขารักให้ นี่มุมมองมันเปลี่ยน สมัยก่อนเนี่ยคือแบบว่า มาแย่งศิลปินของเขา มาเอาศิลปินของเขาไปคือนี่คนที่เขารักใช่ไหมคะสมัยก่อนคิดแบบนี้เพราะฉะนั้น ศิลปินจะมีความรักไม่ได้จะอะไรไม่ได้มีแฟนไม่ได้ แต่สมัยเนี้ยมันเปลี่ยนไปก็คือแบบอุ๊ยศิลปินของเรามีแฟนแล้วอุ๊ยดีใจจังมีคนมาดูแลศิลปินของเรา ให้มีความสุขอะไรประมาณเนี้ยคือพี่ว่า แค่นี้พี่ก็มีความสุขแล้วแค่มีคนกลุ่มนึงอะรู้สึกแบบนี้ซึ่งพี่มองว่าคนกลุ่มเนี้ยณตอนเนี้ยที่สังคมมันเปิดกว้างนะพี่ว่าเกิน 70% ที่เขาแบบเปิดใจเพราะฉะนั้นส่วนน้อยที่เขายังแบบว่า ยังมองในแง่ลบอยู่หรือว่ายังคิด อีกมุมนึงอยู่อ่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะคิดแต่ก็อย่างที่พี่บอกว่าพี่จะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า เนี่ย คบกันกี่ปีกี่ปีคุณถึงจะยอมรับ <laughs> การที่สังคมเริ่มเปิดกว้าง เริ่มแบบ ยอมรับพวกเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้พวกเราเนี่ย คือไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องหลบซ่อนหรือว่าไม่ต้องปกปิด ตัวของตัวเองออกมาอะไรประมาณนี้ทำให้เราเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วก็ทำอะไรเพื่อสังคมได้อย่างเต็มที่บอกได้เต็มปากว่าคู่เรานะไปทำบุญกันที่นู่นที่นี่เราไปทำช่วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วเราก็สบายใจว่า สิ่งที่เราทำอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องบูลลี่กันแล้วแล้วเราก็ไม่ต้องหลบซ่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ